สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกับ krumarc เช่นเคย วันนี้เรามาเรียนเรื่องการค้นหาข้อมูล ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรามีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง เด็กๆต้องอธิบายเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลได้ สอง วิเคราะห์เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูล และ สาม มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ เรามาดูความหมายการค้นหาข้อมูลกันเลย สำหรับการค้นหาข้อมูลก็คือใช้โปรแกรมในการเข้าใช้อินเทอร์เน็ต หรือเรียกอีกอย่างว่าเว็บเบราว์เซอร์ อย่างเช่น Internet Explorer หรือ Google Chrome หากเด็กๆต้องการใช้โปรแกรมทั้งสองนี้ สามารถเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม Start แล้วกดเปิดโปรแกรมได้เลย ในส่วนนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นโปรแกรม Internet Explorer ส่วนด้านขวามือจะเป็นโปรแกรม Google Chrome การค้นหาข้อมูลที่สนใจทางอินเทอร์เน็ต เด็กๆ ป้อนที่อยู่ของเว็บไซต์ลงในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย สำหรับเว็บเบราว์เซอร์ที่นิยมใช้ ยกตัวอย่างคือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Search Engine นั่นเอง ดังภาพเลยครับ มาดูตัวอย่างการค้นหาข้อมูลกัน สำหรับในส่วนนี้ คำที่ใช้ในการค้นหาคือ ศาสตร์พระราชา เด็กๆก็ป้อนข้อมูลลงตรงที่ค้นหาข้อมูลตรงนี้ได้เลย ดังภาพเลย จากนั้นเด็กๆก็กดที่ปุ่มค้นหาหรือกด Enter หนึ่งครั้ง ข้อมูลก็จะขึ้นมาด้านขวามือ พอเด็กๆเจอข้อมูล เด็กๆสามารถเลือกแถบเมนูที่แสดงข้อมูลได้ โดยการคลิกขวาที่เมาส์ แล้วเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาได้เลย เด็กๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ของข้อมูลนั้นๆ อย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล แล้วเด็กๆเปิดขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง ก็จะเป็นหน้าข้อมูลนั้นๆที่เด็กๆค้นหาข้อมูลนั่นเองมาดูตัวอย่างอันที่สองกันเลย สำหรับเด็กๆที่ต้องการสืบค้นเรื่องพลังงานทดแทนและสนใจพลังงานแสงอาทิตย์ เด็กๆสามารถใช้คำค้นคำว่าพลังงานทดแทน แต่ทีนี้ความหมายที่ขึ้นมาก็จะเป็นความหมายกว้างๆ หรือข้อมูลที่เด็กๆค้นหานะครับ ก็จะกว้างนั่นเอง เด็กๆสามารถเปลี่ยนคำค้นให้เป็นแบบเฉพาะเจาะจง อย่างเช่น เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง เมื่อเด็กๆเจอข้อมูลแล้วเด็กๆสามารถดูสิ่งที่ค้นหาได้อย่างเช่น ดูเป็นรูปภาพ หรือดูเป็นวิดีโอเด็กๆสามารถเลือกได้เลย ดังภาพ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆพอที่จะเข้าใจความหมายในการค้นหาข้อมูลแล้วหรือยัง เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนและทบทวน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ